สวัสดีครับ วันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม ทีมงานม่วงครับปิดการขายไปหนึ่งชุดนะครับ พร้อมจะจัดส่งไปที่ วัดอะไรนะ ไปที่ตำบลรังนกครับ อำเภอสามงาม จังหวัดพิจิตรครับ สิบ ตัวครับ นี่ครับ สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาทต่อตัวนะครับ เฉลี่ยต่อตัวนะครับ ที่เมื่อวานร้อง สองหมื่นแปดพันแปดร้อย นะครับ ชุดนี้ สิบ ตัวครับ พร้อมส่งครับ ไปอำเภอสามงาม จังหวัดพิจิตร ตำบลรังนกครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจัดแจงข้างบนกันครับ ใช้รถหกล้อของนายอาร์มครับ ตัวผู้สิบตัว ตัวเมียสี่ตัวนะครับ เดี๋ยวขึ้นตัวผู้ก่อนแล้วจะไปขึ้นตัวเมียกันครับ แบบนี้ครับผม สองหมื่นแปดพันแปดร้อย ราคาร้อง ราคาขายคือ สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาทต่อตัวครับ นี่คือราคาขายนะครับ สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาท ให้ไปเลี้ยงได้เลยตามใจชอบครับ จะเลี้ยงกี่เดือนก็ได้ครับ ทีมงานม่วงไปซื้อกลับ <coughs> ทีมงานม่วงไปซื้อนะครับ ชุดนี้ไปซื้อกลับนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าไม่ได้ขายใคร นี่ ไปเป็นไปเลี้ยงเป็นวัวกลางน้ำครับ แบบนี้เป็นกลางน้ำครับ พร้อมกับวัวต้นน้ำอีกสี่ตัว เดี๋ยวเราจะไปขึ้นตัวเมียนะครับ เดี๋ยวขึ้นตัวผู้ให้เสร็จก่อน <coughs> ไป
มาแล้วนู่น
ขึ้นหรือยังครับ สามตัวก่อน อึ๊บ อึ๊บ ขึ้นไปแล้วหนึ่งครับ สอง สาม อ่ะ คุณนะครับ งัวแบบนี้คุณคน สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้ ตัวที่สิบ ตัวที่สิบ นี่จะเป็นแบบนี้ ตัวสุดท้ายจะเป็นแบบนี้ครับ ท่านี้เลย <coughs> ทุกครั้งไปด้วย <coughs>
ปิดแผงนี่
อึ๊บ ปิด
ปิดแผงนี่
ในอาร์ตดัน ในอาร์ตเอาเข่าดัน นี่ เอาหมองหมุนดิลูก
ไป ไปแล้วนะลูกไป
ป๊าบ ตัวที่สิบครับผม เดี๋ยวไปถ่ายตัวเมียอีกสี่ตัวนะครับ เปิดออกมาไหมเก้าตัวนะ กันกลางให้เรียบร้อยครับผม นี่นายดีมครับ เอฟ ซี กำนันนนท์นี่ <laughs> ค่ายโคกำนันนนท์ <coughs> ย้ำกันอีกทีนะครับเก้าตัวนี้ร้องเท่าไหร่นะ
ห้าพันแปด
สองหมื่นห้าพันแปดนะครับเก้าตัวที่เหลือนี่เก้าตัวนะครับ
รออยู่นี่เลยไม่ต้องขึ้น
ฮะ
อะไรมาขึ้นนี่ง่ายกว่าวะ
เอาไง เดี๋ยวไล่ตัวเมียมาขึ้นที่นี่ขึ้นที่นี่เหรอ
ขึ้นนี่ง่าย ข้ามมาเลาะหลังแป๊บเดียว
อืมอืมอืม ไปตามไปด้วย เดี๋ยวเอาตัวเมียขึ้นคอกนี้นะครับ เดี๋ยวไล่นี่ก่อน
เดี๋ยวแทงให้ครับ
อ่าเจอบกสูงพี่ บ่ายสองครับพี่
สองหมื่นห้าพันแปดร้อยนะครับแบบนี้ราคาร้องอยู่นะครับเก้าตัวครับ
ครับ
สองแยกพี่
เดี๋ยวจะไปถ่ายให้แป๊บนึงครับ เดี๋ยวจะไปถ่าย ยูทูบ ให้
เดินเลาะหลังครับ ไปครับ ไปเอาวัวตัวเมียกันสี่ตัว นี่ประตูคอกนี่ทำถึงกันหมดนะครับ ไปครับตามไปเลยครับ
นี่คือครอบคุณลุงที่รักที่สุด
ฮะ
นี่คือครอบคุณลุงที่รักที่สุด
<coughs> ลุงอำนวยนี่คอกลุงอำนวยตอนนี้เราผ่านคอกลุงอำนวยไปแล้วนะครับ ผ่านคอกลุงอำนวยครับผม
ใส่เงาพี่
<coughs>
ใส่เงาพี่นะ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ราคาไง
ขายไปเสร็จแล้ว เอาไม้วัดมาอยู่ข้างไหน
เหลืออีตัวนี้ตัวนึงอีขาวนี่ตัวตัวใหญ่ตัว
ไม้วัดอยู่ไหน
คืนให้แล้วมั้ง
สามตัว
คือนี่ไหนอยู่หน้าคอกอ่ะ
ดี
ดีไปดูหน่อย
โดยหัวกิมดีหัวขวด
ชุดนี้ไปวัดหนองน้ำเขียวนะครับตำบลรังนกอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตร
ขอหลบลุก
โอ้หลบก่อนเอาหลบก่อนก็ได้เอา ท้องกี่ตัว
ทองแน่ๆสองตัวครับ
<coughs> ตัวไหนเอ่ย
ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ตัวเขายาวนี่นะราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้ ห้าหมื่นเท่าไหร่
ห้าหมื่นสามสาม
ห้าสิบสามห้าร้อยสามหมื่นสอง
สามหมื่นหก
สามหมื่นหกเอา ไม้มา ตัวที่กำลังจะมานี่ราคาเท่าไหร่
ที่กำลังจะมาสามหมื่นแปดห้าร้อย
เป็นวัว
วัวนางครับเป็นสัตว์เมื่อวานนี้ยังไม่ได้ทับ
วัว อุ้ย เหยียบไปแล้ว ตัวนี้สามหมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับ มีลูกหรือยังยังไม่มีใช่ไหม
อีกยี่สิบวันทับเนี่ย
อีกยี่สิบวันเป็น
ซัดเมื่อวานมันตัวผู้
เป็นสัตว์เมื่อวานครับยังไม่มีตัวทับไปครับตั้งฝูงครับ
สูงก็ตัวผู้นี่เนาะ
เขาซื้อไปทั้งสองรูปแบบเลยนะครับไปตั้งฝูงด้วยเป็นวัวต้นน้ำแล้วก็เป็นวัวกลางน้ำครับตัวนี้รับประกันท้องแน่นอนครับห้าหมื่นสามพัน เท่าไหร่
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นสามพันถ้วนนะ อีหงเนี่ยอะไรล่ะ
ไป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 ลูกไป
อ๋อ
เฮ้ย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 
ไปครับขึ้นรถครับ
ไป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 ลูกไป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 
ตัวเขายาว
ไป
ตัวเขายาวห้าหมื่นสามนะครับแล้วตัวที่กำลังขึ้นนี่เท่าไหร่
สามหมื่น
สามหมื่นสองสามหมื่นอะไร
สามหมื่นสอง
ฮะ สามหมื่นเท่าไหร่
สามหมื่นสอง
<coughs> ตัวนี้สามหมื่นสองพันนะครับวัวนางวัวสาวครับ
หัวทองตัวเนี้ย
ท้องไหม
ทองเลย
ท้องแน่นอนเอา สามหมื่นสองพันนะครับ มีท้องสองตัว
ทองที่แน่นอนนะสองตัวสองตัวนี้ไม่แน่ใจตัวนู้นไม่ทองหรอกเพราะว่ามันเป็นสัตว์ตัวไหนอ่ะ
สรุป ครับผมสรุปไปตัวเมียสี่ตัวนะครับท้องสองตัวครับท้องแน่นอนสองตัวแล้วก็วัวพร้อมผสมสองตัวครับแล้วก็บามั่นสิบตัวครับ สิบสี่ตัวครับไปส่ง วัดหนองน้ำเขียวนะครับเส้นทางหลังวัดหนองน้ำเขียวตำบลรังนกอำเภอสามงาม จังหวัดพิจิตรครับผม พิจิตรผลิตภัณฑ์ข้าว ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ทีมงานม่วงออกเดินทางไปจังหวัดพิจิตรครับผม นี่คือนายดวยครับ เอาพี่น้องครับแถมอีกหนึ่งตัวครับตัวนี้จะเดินทางไปอำเภอโพทะเลด้วยนะครับ
เออผมผมผมงงว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปคุยกันพี่ผมงง
ขึ้นรถ ร่วมไปกับหกล้อกันเลยครับตัวนี้เป็นสายพันธุ์วัวชนนะครับ
ครับครับพี่
ดีมาเข้ามานี่ก่อนนะเข้ามานี่ก่อนเป็นทายาทของ หลังศาสตร์ดาบพิฆาตทายาทสวนปาล์มครับตัวนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองถามมันก่อนครับพี่
ตัวนี้เอาให้พักพวกไปหนึ่งตัวครับไปเลี้ยงที่อำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับ
ตัวยี่สิบสี่ให้เขามาเอาชุดเนี้ย
สวยครับ รูปร่างหน้าตาสวยจัดนี่
ตัวยี่สิบสี่เอาขึ้นไปเลย
มีตำหนิที่ หางครับ วัวมีตำหนิมักจะเป็นวัวดีนะครับนี่ครับหางขอดครับเขาเรียกว่ามัดขอดนะครับผมเรียกว่ามัดขอด ตัวนี้แบ่งให้พวกพวกไปที่อำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรครับ สวยครับหล่อครับกินเก่งนะครับไปก็ต้องไปทำยาถ่ายพยาธิทำยาบำรุงพร้อมนะครับ สองหมื่นสี่พันนะครับราคามิตรภาพ ราคาซื้อจากภาคใต้ผมสองหมื่นหนึ่งพันนะครับบวกค่ารถอีกสามพันเป็นสองหมื่นสี่พันครับ
เออมีตัวนี้
<coughs>
ตัวราคาสามพัน
นี่ เยาวชนงัวตั้งแต่เล็กๆเลยครับ
ไอชุดไอตัวนี้ก็สามพันแปดที่สุด
<laughs> นี่ม้วนเชือก กินเก่งครับไม่ต้องกลัวเรื่องกินครับ
มันจะได้ลึก เราลองให้ มันต้องจดไว้ว่ามันเหลือเท่าไหร่นะ
ชุดนี้เขาให้สองหมื่นสี่พันแล้วนะครับให้สองหมื่นสี่ใช่ไหม ชุดนี้เขาให้สองหมื่นสี่ครับเจ้าเดียวกันกับที่จังหวัดพิจิตรนะครับแต่ยังไม่ตกลงครับ เอาขึ้นรถเลยไหมครับลูกพี่หรือยังไง เดี๋ยวจัดแจงก่อนครับรอแป๊บหนึ่งครับ ครับเขาโทรมาต่ออีกนะครับเขาโทรมาต่อวัวอีกเก้าตัวครับ เจ้าเดียวกันเลยครับ พี่น้องครับเปลี่ยนแปลงอีกหนึ่งครั้งครับผม ไปแล้วนะครับชุดนี้เก้าตัวครับไปที่เดียวกันครับราคา สองหมื่นสี่พันสามร้อย บาทครับ สรุปเขาซื้อสองชุดเลยนะครับชุดบนรถ สองหมื่นแปดพันสามร้อย ครับ
แน่นอนว่ะ
ชุดเก้าตัวนี้ สองหมื่น
แน่นอนว่ะ
สี่พันสามร้อย ครับ
ข้าวโพดเมื่อกี้ ยังไม่ทันได้กินเลยเนี่ยมาตั้งหน้าคอกละ
ไปแล้วนะครับเขาโทรมาซื้ออีกครับเขาโทรมาซื้อต่อ ไปทีเดียวเลยครับ สองหมื่นสี่พันสามร้อย นะครับดูวัวครับ
อีกแปดเดือนเจอกัน
แปดเดือนเจอกันครับ <coughs> ซื้อกลับนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ได้ขายถ้าท่านเลี้ยงดีเนี่ยซื้อกลับแน่นอนไปต้องเลี้ยงให้ดีครับ สองหมื่นสี่พันสามร้อย นะครับไปแล้ว
อีกแปดเดือนเจอกัน
ไป
แหมใครก็ช่างให้ใส่เสื้อเท่จริงเว้ย
ไปครับ
ไปไป
<coughs> ขึ้นไปรวมกับตัวเมียไปเลยครับ
เฮ้ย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 
ข้างบนก็จะลงเฮ้ย <coughs> เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไปได้เข้าไหมเนี่ย
เฮ้ย
เอา ไป
รูปหล่อวะ
รอครับรอ รอดี เชื่อดีเฮ้ยอามอามไม้นี่ ยังอีกสามตัวครับสองหมื่นสี่พันสามเด้อย้ำอีกที โอ้ข้างบนก็จ้องจะลงอย่างเดียว
ระวังมันจะชนกิ้งนี่
เงินไล่มาไล่มาที่กันไว้ที่ ไอ้ไว้
เร็วเร็วไล่เร็วเร็ว
โอ้
รถเล็กมันเลย
ปิดปิดประตู
ปิดประตูเลย
สั่งได้อะ
เฮ้ย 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เคยขึ้นรถมา เฮ้ยไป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 ดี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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ดีดี
ไปดีๆลูกไป
ไป
ปิดประตู
เฮ้ย เฮ้ย
ปิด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 เลยปิดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัวที่เก้าของชุดนี้ครับกำลังจะขึ้นครับตัวที่เก้า ไม่มองบนเลย
ปิดปิด
ปิดตูดีกว่ามั้ง
ปิดตุดปิดตุด มัน เออมึงนี่แล้ว
เฮ้ย
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย วะ มอง
กว้างอ่ะ
ไป
งวงนี้มันโตไวมันโยก
โย่งขายาว
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ
เฮ้ย้
ยนาว ไม่มองฟ้ามองดินเลย
<laughs> นี่ครับชอบเป็นแบบนี้แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องฉีดยาพยาธิเขาไหม หืม
ฉีดไหม
เขาสั่งว่า
ถ้าฉีดยาผมได้ขายยาถ่ายพยาธิด้วยนะครับนี่ผมพยายามแนะนำให้ฉีดนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
แนะนำเลยนะครับ
จะให้ขายด้วย
อ่าท่านที่ขายวัวนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ฉีดยาถ่ายพยาธิให้เขาฟรีเลย
เอ้ ยนั่นเอา
ผมได้ขายยาด้วย
ไอ้งุน มองแล้วมองแล้วมองแล้วขอถอยมองไป
เฮ้ย
<laughs> เอามองบนดิลูก
เอ้ยพอคุณเลย
โอ้ย เอา อย่าให้ถึงมือสายกัดนะ
กิ๊ก
อย่าให้ถึงมือสายกัด
กิ๊ก
เออพลิกขึ้นไป
ขึ้นได้
เอาไอ้มัดคอร์ดขึ้นไหมครับลูกพี่
เอาขึ้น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 มา
ไปนายดีมไปจูงมาครับ
ตัวไหนจ๊ะ
มัดคอร์ดครับลูกของดาบพิฆาตทายาทสวนปาล์ม <coughs>
มีลูกน้องอย่างดีเลยว่ะ จับเตะเลยแบบนี้
โอ้คือจากง่ายหมดเนี่ย
ไป
ขอได้คืนเนี่ย
อ่ะจริงอ่ะขึ้นจากจริงอ่ะ
เอาไปไหน
ขึ้นรถเลยลูก
คือรถ
ไปกินหญ้าสวยน้ำใสนะลูกนะโตมาจะได้เก่งๆ
วางนะวางวางลบหน่อยลบหน่อย นั่น
<laughs> มุนเลยวะ
แต่ที่จะลบไปตรงนู้น
เออ <coughs> ให้เก่งเหมือนพ่อนะลูก
ใช้ได้นะ
ไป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 
ไป ลูกของลังสาดดาบพิฆาตทายาทสวนปาล์มครับค่ายโคจ่าเอียด
ไป ไป
นี่แหละครับนี่แหละ
เออ
นะ
ไอ้แมทคอร์ดยังไงล่ะ
มันขึ้นรถยักษ์ไอ้หมดเนี่ย ห่างกันตรงนู้นแล้ว
ดึงหางก็ไม่ได้ <laughs> ดึงหาง
ไอ้จอห์นสันน่ะ
ฟ้าขาไม่ดีเลย
ไอ้
หางจะรุดแล้วเรา
เอาเอาขาดนะ โอ้ปลาห่างไม่ได้
ฟ้าหางไม่ได้
ปลาวิทย์เลย
ไป ไปเออไป กินหญ้าเยอะๆนะลูก
กำลังลุกเลยวะ
ขนกำลังหลุดกำลังร่วงเลยครับเข้าหน้าหนาวแล้วผัดขนพอดีครับวัวใต้นะครับ
อุตส่าห์จะมี
โอเคครับผมฝากติดตามด้วยครับวันนี้ทีมงานม่วงจัดส่งวัว
กระลวยได้เขาหน่อย
สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสี่ตัวครับไปจังหวัดพิจิตรครับผม
เย้
เย้สวัสดีมากครับ
ไอ้คอส
ไปเข้าไหม ฮะ